ดีดีจะเข้าสู่ช่อง Khimberly channel เนาะ มื้อนี้แม่นน้องครีมได้มาสวนเนาะแล้วก็จะมาอัปเดตคอกแบ่ให้ทุกคนได้รับชมเนาะ ตอนนี้แม่นคุณพ่อได้ไปก่อนแล้วน้องครีมก็กำลังจะนำไปเบิ่งเนาะว่าเป็นแนวใดแด่เพราะว่าที่บ่ได้มาอัปเดตให้ทุกคนเบิ่งเพราะว่า เป็นช่วงเอ่อปีใหม่เนี่ยก็บ่ทันมาปานใดเนาะ นี่เดี๋ยวให้เบิ่งทุกโอ้ยทุกคน คุณพ่อ คุณพ่อ โอ้ตอนนี้กะ กำลังจะเห็ดหยัง
มีมามุงเนาะ
มามุง
อ่า
อ่านี่
ไม้ยังบ่พอเนาะเดี๋ยวไปแบกไม้ก่อน
ไปแบกไม้
อ่า
ไปแบกไม้ก่อนเนาะไม้บ่พอ
แบกไม้ก่อนเนาะ
ไปเอาไปแบกไม้ก่อน
ตั้งไหนคอยอัน ว่าไม้ตัวนี้ยัง
ยังอีกจักอัน
อีกสามเหลี่ยม
อีกสามเล่ม
อ่า
โอ้ มึงดู
แบกไม้กันเนาะ
ไม่กะ ไปเอาอยี่ใส่แถวใด
เอาแล้วปลามาแล้ว
นู่น หลายแฮง
คิดอย่างนี้ก่อน
นี่แม่น้องแบกกะคือ อยู่คอกเก่าอยู่เนาะ นี่ มีจักโตกะ
ได้เนาะ
มีจักโตเดี๋ยวนับก่อน หนึ่งอยู่หัน สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่โต แต่ว่าน่าจะมีตัวน้อยออกไปก่อนเพราะว่ามันมีหูหลายแฮงเบิง นี่ นี่ แบ๊ <laughs> ให้เสียงน้ำแบ้ไปแล้วหนึ่ง เศร้าๆเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าแดดเปรี้ยงแฮง แดดแบบเปรี้ยงเปรี้ยงมาเลย ท้องฟ้ามื้อนี้งามแฮง คุณพ่อมาแล้ว เมื่อยบ่
ฮะ
เมื่อยบ่
เมื่อยเมื่อย
<coughs> ขึ้นลงขึ้นลงสามสี่เทือ โอ้เก่งแฮงคุณพ่อ เบิ่งแม่ใหม่ยาวแท้ ยาวมา
เจ็ดเมตรได้ลูก
เจ็ดเมตร
เออ
โอ้ เจ็ดเมตร ใหญ่ยาวเลย ไปน้ำก่อนคุณพ่อไป
เมื่อย
กินน้ำมา
เออ ตาตา เห็นโอ้ลูกว่า
เออ เออ กินอยู่เทิงกันเลย เอาว่างเทิงหันเลยอ่ะ เมื่อย คือเมื่อยบ่ให้เบาเลยเนาะ เอาอ่ะ
ไปป้าปอป้าปอ
บอเธอนี่ ไปกัน เฮ็ดคนเดียวแฮง เมื่อย เฮ็ดคนเดียวเนาะเมื่อยเมื่อยแหละเฮ็ดคนเดียวนะ เพราะว่าคุณแม่ไปหาหนอ คุณพ่อก็เลยได้เฮ็ดคนเดียว กีตาร์ กีตาร์ไปเติมน้ำมาไป ฮะ เนี่ย ไปเติมน้ำมาให้คิมเด้ อ่ะให้พอ โอ้ย สูงแฮงนี่ บอดี้การ์ดมาเฝ้า บอดี้การ์ดมาเฝ้า
คือใหญ่แท้อีพ่ออีพ่อเฮ็ดน่ะ
เฮ็ดใหญ่โอมีหลายตัวนี่ ส่งเล็กตะปู
เอาไม้แม่มา
ไม่เม็ด ชิบ ไปขึ้นไปต่อ <laughs> อุ้ยหอยคอเลย หอยคอเลย แมทเบิง หอด หุ่มๆหน่อยหนึงก็ยังดีเนาะอันนี้คือเด็ดเปี้ยงเลย ค่ะ โอเค
อย่ามันฮักเลยแม่บ่กล้าขึ้น
คุณแม่
มาเด้อมาซอยกันเฮ็ดอ่าหมางคอกแบะ
แม่น
เล็กตะปูเด้อ เล็กกระปุกอีโปะ หมานะ
คุณแม่
เด้อใหญ่คอกแบะเด้อ
<laughs>
มันนี่มาอัปเดตคอกแบะ
แมน เพราะว่าที่บ่ได้ถ่ายกะคือว่าหั่นแหละ ปีใหม่เนาะทุกคนเนาะ ช่วงปีใหม่ก็เลยบ่ได้มาแป่น บ่ได้มาอัปเดตให้ทุกคนเบิ่ง
จากปีใหม่ก็หลายอันแด่เนาะ
ตีบักคลิปสู่ใส่ ใจมึง มึงอยาก
คุณพ่อเฮ็ดหยังเนาะไปเบิ่งกัน คุณพ่อ อาจารย์คุณพ่อทำอะไร <laughs> ตอนนี้แมนคุณน่ารอตามแมนมาช่วยคุณพ่อมุงเอ่อสังกะสีคอกแบ้ใหม่เนาะนี่มาช่วยกันอีก นี่ คุณพ่อมีคนช่วยแล้ว
เชื่อ ตัวหูไม้เนี่ยเนาะยามันเนาะ
ยามันแหละ Let's go.
เอ๊ะใกล้แล้วแล้ว
โอ้มัน
โอ้ยหน้าตาก็มาในเถาก็ยิ้มเปื่อยล่ะแหละเนาะ จักอียิ้มเปื่อยจักอุกใจได้เลี้ยงลูกข่ายเขาบ่ฮู้แหละ
อันนี้ว่าจะต่าง
มีได้ซื้อเนาะ
แกเดี๋ยวหน้าตามาซอยไปนี่ ขึ้นหลังคา ยังบ่ฮอดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่าใดในพื้นยังบ่ได้เฮ็ดหยังเทื่อ
โอ้เนี่ยเราสบายแล้วนะ เลิกการมากมาเฮ็ด
เออเบียร์ทางลงก็เฮ็ดคนเดียว จับอยู่จับทางซอยก็ได้อยู่
ไม่ มันอยู่ที่ยา เราจะไม่ ว่าอย่าฟุ้นสายนะหน้าตา คนไทยโอ้เนี่ยเนาะ
แม่
สักซีในคนไทยโอ้
ท่านของจีนมาออกมาของโคกมาขะมาแล้ว
ของจีน
อืม
จางมันเนาะ
ผมกินก็ห้าสิบพันเลยเดี๋ยวนี้น่ะ
แต่ก่อนเอ่ยซื้ออันนี้ก็สองร้อยบาทหาสิบพันลายสหพันเด้อ
อืม ซื้อแล้วนั่นน่ะ
นี่แต่มาตัวนั้นไม่เห็นลูก
หนึ่งห้าสิบพันนี่ ทั้งหมดนี่ล้านกับหนึ่งแสน สิบสอง ซะ
เงินล้านหนึงก็มีค่าแถวว่าตอนนั้นน่ะ
แล้วสองแสน
มีนะมีอำนาจด้วยแถวว่าเงินล้านหนึงก็โอ้ บัดเดี๋ยวนี้นะไปตลาดก็หมดแล้ว
ตอนนี้แม่นใกล้จะเสร็จแล้ว อีกแผ่นหนึ่งก็จะเสร็จทางด้านนี้เนาะ ก็จะไปต่อด้านนั้น ถือว่าห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วที่จะแล้วเนาะ อ่า แผ่นสุดท้ายมุงเต็ม บรรยากาศดีแฮง ตอนนี้แม่นประมาณสามโมงแลงเนาะ
อันนี้มันโควิดไหมนี่เนาะ
ควายก็คือกินอิ่มแฮงเพราะว่าฝนตก ยอดซาทุกคน งามแฮง
ยามันเนี่ยได้แล้วแหละ
เขียวกระจีเลย ตอนนี้แม่นแล้วแล้วแล้วเนาะ นี่
แล้วไปประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้ว <laughs>
นี่อันนี้ก็อยู่อันนี้ค่ะโต๊ะ นี่
ลงลงแนวได้บัดนี้
ลงโหโหลดลงเหรอ
โอ้
ก็
เนาะ
เออ